ไปไปไป
มูลนิธิคนล่าข่าวจังหวัดชัยภูมิ
ตรงมาเว้ย
ตรงตรง
ไปลงไปได้อีกหลายอยู่ครับ ครับก็ลงไปได้อยู่ แต่ว่าเอาตรงกลางเลย
ร้อนเนี่ย ด้วยสิลง
อย่าเพิ่งกระโดดลงนะครับ
ไปเลย ตรงไปเลยครับนี่ ได้ได้ได้ ครับครับ ถนนไปนาหนังครับนี่ นี่ไปเส้นนี้ไปนาหนังนี่ครับ นี่รั้วบ้านนะ รั้วบ้าน รั้วบ้าน รั้วบ้านเขาบ่ได้ ตามมา ตามมา ถนนนี่ เส้นนี้
ใจบุญเด้อ จังหวัดชัยภูมิเด้อจ้า สองคนวันนี้
มีลูกสาวบ่
เอาแน่หวานแน่
เข้าไหมครับ ไม่
ไม่ได้ออกมาครับ
อยู่ยังไง
ลงเลยพี่ น้ำไม่ลึก พี่ครับ พี่ ทดลองแล้วน้ำไม่ลึก นี่อะไรดังนี่พ่อ
หัวอะไรเสียกันจองของบ้าน อาจารย์ไป เอาเบรก เบรก เบรกครับ เบรก ว่ากู้ภัยเอานี้เราดิ น้ำมันไปแล้วสักไม้อยู่หั่นน่ะ นี่วะ
รายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัม
ไม่ว่าเวลาตาสุภาพเราก็รู้แล้ว เอา เนี่ย
สวัสดีครับ
มา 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 มอบเสบียง มอบเสบียง
ดีครับ ฝากให้กันเด้อ
ใครบ่ โอ้ย
แจ็คนอนดิพี่ พักดิ เวลานั้นจะได้ขับรถกลับได้
อะไรนะ
พัก พัก
พัก พักนอน
จะได้ขับรถกลับได้
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ ผมก็จะพักเหมือนกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
มาสักพักแล้ว